ซ่อมแล้วเกิดความเสียหายกับรถลูกค้า ทางร้านมีนโยบายรับผิดชอบอย่างไรให้กับลูกค้าบ้าง ระหว่างซ่อมรอยนี้สีแตกครับ ผมเนี่ยไม่ได้แจ้งลูกค้าก่อนหน้านี้ว่า รอยเนี้ยซ่อมแล้วมีโอกาสสีแตก แล้วทำไมไม่แจ้งกับลูกค้าก่อนล่ะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมอะเพิ่งผ่านการซ่อมรอยลักษณะแบบนี้ความลึกแบบเดียวกันเลย ทุกอย่างออกมาเรียบเนียน สีเนี่ยไม่มีปัญหาเลย มันเลยเกิดความมั่นใจ เห็นรอยแบบเดียวกัน เลยไม่ได้แจ้งกับลูกค้า สรุป ผมเลยต้อง ลดให้กับลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติก็คือคิดลูกค้า ห้าพัน บาท ก็ลดให้เหลือ สองพันห้าร้อย ไอ้เงินเนี่ยได้น้อยเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่ทำให้ลูกค้าเสียความรู้สึกเนี่ย ผมให้ความสำคัญมากเลยนะครับ ต่อจากนี้เนี่ย ถึงแม้เนี่ยนะครับรอยที่เราเคยผ่านการซ่อมมา ไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าเห็นแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะมีความเสียหายได้ ผมจะแจ้งกับลูกค้านะครับ ผมไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยเสียความรู้สึกนะครับ เพราะเขาตั้งใจที่จะมาซ่อมแบบไม่ทำสี แต่กลับสุดท้าย ต้องกลับไปเอาไปทำสีนะครับ